ขึ้นมาเติบเจริญเติบโต มีฝัก <laughs> ให้เราได้เก็บ เนาะโอ้ยสุดสบายเลยไม่ต้องปลูก ให้มันยากเย็น เนาะ นี่จ้ะการดูแลบำรุง ก็ไม่ยากนะ ฉันก็เอา น้ำมัก หอย เออน้ำมักหอยเชอรี่ เนาะ อ่ารด อ่าเลาะโคนต้นข้อเนาะนั่นแหละจ้ะ มันก็จะงามละเด็จ้ะ เก็บถั่วพูก็ให้เก็บตอนเช้าๆเด้อ เนาะ เก็บถั่วพูตอนเช้าๆมันจะได้ความ กรอบความสดนะจ๊ะนี่ โอ้ย จำประจอมเด้อประจอมพัด อ่าอันนี้ยังเล็กอยู่ก็เอาไว้เก็บวันพรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็ใหญ่แล้วนี่พรุ่งนี้ก็ใหญ่แล้วเนาะ จ้ะ เก็บทุกวันเมื่อวานนี้ก็เก็บจ้ะ มันนี่ก็เก็บอีกละ เผลอบ่ได้หรอกจ้ะ เผลอวันทั้งวันนี่ใหญ่อะ บางทีก็ ชก